สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกนะครับที่เซาท์แฮมป์ตันเซาท์แฮมป์ตันชนะลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับประตูจากแดนนี่อิงส์นาทีที่สองนะครับแล้วก็นั่นแหละครับ เป็นประตูเดียวของเกมนะครับก็แมนยูไนเต็ดกับแมนซิตี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะครับที่เออลิเวอร์พูลพลาดไปเนี่ยแล้วน่าจะทำให้สองทีมที่ว่านั้นขึ้นมาลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับทำให้ปีนี้น่าจะมีม้าอยู่สามตัวที่ยังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อยู่นะครับลิเวอร์พูลนั้น ยิงประตูในเกมติดกันไม่ได้เลยเป็นครั้งแรกตั้งแต่พฤษภาคมปี สองพันสิบแปด นะครับยิงเข้ากรอบครั้งแรกในนาทีที่เจ็ดสิบห้าช้าที่สุด ตั้งแต่ธันวาคมปี สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็โกของ เอ่อเซนส์นะครับก็คือที่รักของแฟนเซลติกในยุคนั้นน่ะเฟรเซอร์ฟรอสเตอร์นะครับผู้เล่นดีเด่นแดนนี่อิงส์นะครับ เซาท์แฮมป์ตันเองก็อันดับหกนะครับสิบเจ็ดนัดยี่สิบเก้าคะแนนลิเวอร์พูลยังจ่าฝูงสิบเจ็ดนัดสามสิบสามคะแนนนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับก็คือ เอ่อ น่าจะดันให้ แมนยูเลสเตอร์ และซิตี้ขึ้นมานะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ นี่คือฟุตบอลนะครับเอาข่าวอื่นๆก่อนเดี๋ยวไปว่าที่ผลนะครับก็ผู้เล่นอุรุกวัยหลายคนนะครับก็ ออกมาแสดงความเห็นนะครับผ่าน สหภาพผู้เล่นนะครับบอกว่าให้ งดโทษของเอดินสันคาวานี่ที่โดนปรับ หนึ่งแสน ปอนด์โดนแบนสามเกมเพราะไปใช้คำว่าเนเกริโต้กับเพื่อนนะครับ ก็ นำโดยเดียโก้โกดินแล้วก็หลุยส์ซัวเรสนะครับนั่นแหละนะครับ ในการที่บอกว่าเอดินสันคาวานี่นั้นไม่เคยสร้างพฤติกรรมที่ถูกตีความว่าเหยียดผิวเลยนะครับก็ ก็อย่างน้อยเพื่อนร่วมชาติก็ออกมาให้ท้ายนะครับ ในส่วนของ ข่าวบอลไทยกันก่อนนะครับ ศศลักษณ์ไหประโคนนะครับตอนแรกมีข่าวว่าจะไป ซบทีมอย่างชุนบุกฮุนไดนะครับแต่ว่า เอ่อ บุรีรัมย์เป็นสโมสรบ้านเกิดผมตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาผมภูมิใจที่มีโอกาสสู้เพื่อบ้านเกิดเพื่อครอบครัวเพื่อแฟนบอลอะไรแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีความคิดเรื่องย้ายทีมเขาบอกครับศศลักษณ์ไหประโคนย้ายจากทรูแบงคอกมาอยู่กับบุรีรัมย์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นกำลังหลักในทีมชาติไทย ก็ ลองคิดดูว่าศศลักษณ์นั้นควรไปอยู่ที่อื่นหรือยังนะครับการไม่ไปของศศลักษณ์นั้น มันทำให้บอลไทยพัฒนาช้าลงหรือไม่จะบอกว่าตัวคนเดียวไม่พัฒนา ส่วนรวม ไม่รู้แต่แต่ไม่พัฒนาตัวเองน่าจะ ดูเป็นเรื่องหนึ่ง มากกว่านะครับ ก็ แล้วแต่เนาะ ในส่วนของเอ่อวิกเตอร์คาโดโซนะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าดิโอโก้หลุยส์ซานโตดาวยิงเพื่อนร่วมทีมเป็นกองหน้าที่รับมือยากที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนดิโอโก้เป็น นักเตะบุรีรัมย์ที่พูดง่ายๆคือดีที่สุดตลอดกาลที่บุรีรัมย์เคยมีมาตอนนี้มาอยู่กับ บี จี นะครับ ก็ เอ่อวิกเตอร์คาโดโซนะครับก็เป็นกองหลังดาวยิงนะครับยิงไปแล้วสิบประตูในลีกนะครับ ก็เอ่อเขาทำสถิติไว้สิบเอ็ดประตูกับอุบลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ผมไม่น่าเชื่อเคยเล่นอุบลด้วยนะครับก่อนที่จะมาอยู่กับ บี จี นะครับน่าทำลายสถิติได้แหละแล้วค่อยไปว่ากันเรื่องจำนวนประตูที่จะทำได้นะครับ มีข่าวจากเอเชียนิดนึงเดี๋ยวไปพูดถึงข่าวเฟอร์ดินานด์นะครับไม่ใช่ข่าวเฟอร์ดินานด์เป็นเรื่องของเฟอร์ดินานด์นะครับ คือทาง เอ เอฟ ซี นะครับประกาศ โลโก้ใหม่นะครับของ การแข่งขันรายการต่างๆที่ เอ เอฟ ซี จัดขึ้นนะครับทั้ง เอเชียนคัพฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนส์ลีก เอ เอฟ ซี คัพนะครับชิงแชมป์ของผู้หญิงแล้วก็ ยู ยี่สิบสาม ออกมาสวยงามมากๆนะครับจะเป็นรูปแบบสามมิติเลยด้วยนะครับ ก็ น่าเป็นสิ่งที่ดีสุดที่ เอ เอฟ ซี คิดได้ในตอนนี้นะครับดูจาก สภาพแล้วนะครับก็ไปดูเอาเว็บไซต์ โก ดอท คอม มีอยู่นะครับ อันหนึ่งเรื่องของ เฟอร์ดินานด์ โก ดอท คอม ก็เอาลงเช่นกันนะครับว่าเอ่อ ในอดีตนั้นเคยอยู่กับเวสต์แฮม นะครับแล้วเคยเจออาร์เซนอลขณะที่เมาอยู่ นะครับ ก็เอ่อเหตุการณ์มันเกิดจากการว่าเปาโลฟูเตรนะครับก็เอ่ออดีตนักเตะเวสต์แฮมอดีตนักเตะโปรตุเกสนะครับก็คือเอ่อไม่พอใจที่ไม่ได้สวมเสื้อเลขสิบจึงไม่ยอมลงเล่นและออกจากสนาม นะครับแล้วเอ่อเฟอร์ดินานด์เนี่ยคือยังไม่รู้ว่าตัวเองจะได้เล่นนะครับคือโอกาสมันนั่นแหละ ก็เลยไปที่บาร์แห่งหนึ่งแล้วก็ดื่มบรันดีไปสามแก้วกับโค้กนะครับหลังจากนั้น ก็เอ่อผู้จัดการทีมนะครับก็มาบอกว่านายไปเปลี่ยนชุดนะขณะที่ตัวเองถือบรันดีและโค้กอยู่ นะครับ เกมนั้นเล่นที่ไฮบิวรี่ นะครับก็ ว่ากันไปนะครับก็ลงเล่นไป เอ่อ สักพักหนึ่งก่อนที่จะแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ เรื่องใหญ่เนาะจริงนะ เอ่อ นั่นแหละนะครับเราเราไม่รู้หรอกว่าเวลาที่เขาเล่นกีฬาเล่นอะไรกันอยู่ใครเมาอยู่บ้างอย่าว่าแต่ เอ่ออย่าว่าแต่นักกีฬาเลย คนอ่านข่าวก็เช่นกันนะครับ นั่นคือเรื่องหนึ่งโอเค เอ่อฟุตบอลโคปาลิเบร์ตาดอเรสนะครับกลับมาแข่งขันแล้วใน วันพรุ่งนี้นะครับซึ่งสองทีมจากบราซิลและสองทีมจากอาร์เจนตินาจะมาเจอกันในรอบรองชนะเลิศนะครับ ก็วันพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นคู่แรกเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ลิเวอร์เพลทแชมป์ปี สองพันสิบแปด เจอกับพาลเมรัสนะครับแล้วก็เอ่อเวลา ห้านาฬิกาห้านาทีของวันที่ เจ็ด มกราคมโบคาจูเนียร์สเจอกับซานโตสนะครับโบคาแน่นอนต้องการแชมป์นะครับหลังจากโอเคแพ้ลิเวอร์เพลทมารอบรอบรอบชิงสองปีที่แล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนเพิ่งเสียเดียโก้มาราโดน่าไปด้วยนะครับลิเวอร์เพลทก็เพิ่งเสียอเลฮันโดซาเบล่าไปก่อนหน้านี้นะครับ ซานโตสเองแน่นอนทีมอดีตทีมของเปเล่อดีตทีมของเนย์มาร์นะครับก็ต้องการจะได้แชมป์เพิ่มเช่นกันนะครับพาลเมรัสเองนะครับก็เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากในบราซิลอีกทีมหนึ่งนะครับ เกมรอบชิงปี สองพันสิบแปด ระหว่างโบคากับริเวอร์เพลทก็น่าจะได้เกิดขึ้นอีกครั้งทั้งสองทีมผ่านคู่ต่อสู้ไปได้แน่นอนสองปีที่แล้วมีประเด็นเรื่องแฟนบอลริเวอร์เพลทปาข้าวของใส่รถบัสทีมโบคานะครับทำให้เกมนั้นไม่ได้เล่นนะครับเราต้องไปเล่นที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับแล้วริเวอร์เพลทเป็นแชมป์อเมริกาใต้นะครับ เออในส่วนของ ซานโตสเอง นะครับ ก็ผ่านเกรมิโอมาในรอบก่อนรองชนะเลิศจะต้องเจอกับโบคาเนี่ยที่ตอนนี้นำโดยคาร์ลอสเตเบสนะครับ ในส่วนของ เอ่อริเวอร์เพลทแน่นอนถ้าจำกันได้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนแชมเปี้ยนส์ลีกที่คัมป์นูครับที่เอ่อกาเบรียลบาโบซ่าเหมาสองประตูในช่วงท้ายเกมให้ฟลาเมงโกชนะริเวอร์เพลทสองประตูต่อหนึ่งเป็นแชมป์อเมริกาใต้ไปในปีที่แล้วนะครับ เอ่อ ในส่วนของพาเมลัสเองนะครับเป็นแชมป์ครั้งสุดท้ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ได้สิทธิ์ไปเตะ เอ่ออินเตอร์คอนติเนนตัลคัพนะครับเราแพ้แมนยูไนเต็ดและแมนยูเป็นแชมป์โลกนะครับ เอ่อ ริเวอร์เอ่อพาเมลัสเองก็ อาจจะเป็นเกมที่ยากหน่อยหลังจากริเวอร์เพลทนั้นผ่านนาซีอองนาว มาแปดประตูต่อสองนะครับในรอบก่อนรองชนะเลิศสองนัดที่ก่อนหน้านี้ที่เขาเล่นกันไปนะครับติดตามรายละเอียดล่าสุดได้ที่นี่เดี๋ยวจะอัปเดตให้ด้วยนะครับเนื่องจากว่า เกมมันน่าจะจบก่อนข่าวแต่ละวันนะครับผล ฟุตบอลเมื่อวานนี้คู่หนึ่งบาเลนเซียกาดิสบาเลนเซียยันได้เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับก็หนีตกชั้นอยู่นะครับสำหรับทีมค้างคาวนะครับ ในส่วนของฟุตบอลวันนี้สเปอร์สกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับฟุตบอลลีกครับรอบ รองชนะเลิศปีนี้ปี พิเศษเตะแค่เกมเดียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปยุ่งกับโคปาเดลเรด้วยแต่ลีกคัพเนี่ยสเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดปอนต่อปอนเนี่ยสเปอร์น่าจะได้เปรียบอยู่ประมาณ สองสาม ลูก นะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูตัวสำรองแล้วก็มาคำนวณเอาโคปาเดลเรนะครับอันนี้ขอไม่วิจารณ์เนาะแต่เดี๋ยวพูดถึงทีมโคโรบาเจอเกตาเฟ่อีบิซ่าเจอเซลตาคู่นี้ห้าทุ่มนะครับตีหนึ่งมีลินาเรสเจอกับเซบียาซาโมราเจอกับบียาเรอัลตีสามมอกอคอนเจอซาราโกซามาเบล่าเจอบายาโดลิดนะครับ นี่คือ โคปาเดลเรนะครับที่แข่งกันอยู่ ก็ยังไม่รู้ว่าแชมป์เก่าเป็นทีมอะไรนะครับเนื่องจากว่าบิลเบากับโซเซดัดก็ยังไม่ได้เตะรอบชิงกันนะครับ ไปกันที่คริกเก็ตกันบ้างนะครับเป็นกีฬาที่ต้องอัปเดตทุกวันนะครับคริกเก็ตเอาเกมเอ่อ ปากีสถานกับนิวซีแลนด์กันก่อนนะครับ เกมปากีสถานกับนิวซีแลนด์นะครับก็วันที่สามแล้วนะครับนิวซีแลนด์ก็ยังใช้แผน ให้มากตีให้จบใน inning เดียวอยู่นะครับอ่ะปากีสถานเองสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับมันในจบไปแล้วนิวซีแลนด์ขณะที่อ่านผลอยู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าออกหกนะครับ ก็เคนวิลเลียมสันผลงานสุดยอดสองร้อยสามสิบแปดนะครับเฮนรี่นิโคลส์หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับดาริมิเชลหกสิบเก้ายังไม่ออกครับคะแนนที่อ่านอยู่ตอนนี้ ก็ที่น่าสนใจคือเอ่อ ระหว่างวิลเลียมสันกับ นิโคลส์นะครับคู่กันตีสามร้อยหกสิบเก้าแต้มนะครับก็ติด top five สูงสุดตลอดกาลนะครับของการแข่งขัน Test ถือว่าเป็นคู่ประสานงานกันที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับ wicket ก็เอ่อคนดีที่สุดนี่ ชาฮีนาฟริดีสอง wicket เสียเก้าสิบเอ็ดนะครับแต่เขาก็ เริ่มเหนื่อยแล้วเขาเข้าจริงนะครับนิวซีแลนด์ในมุมของผมก็คือ เคลียร์วันนี้ให้ มากที่สุดอาจจะอาจจะตีแบบบุกได้บ้างนะครับตีแบบเร่งแต้มได้บ้างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูว่าพรุ่งนี้ค่อยไปอัดปากีนะครับ อีกเกมหนึ่งนะครับก็เอ่อแอฟริกาใต้กับศรีลังกานะครับแอฟริกาใต้ก็ เอ่อจบที่สามร้อยสองนะครับก็ใช้ได้นะครับสำหรับแอฟริกาใต้ครับ ดีเดลกาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรัสซี่ฟันเดอร์ดูเซนหกสิบเจ็ดศรีลังกาได้วิสวาเฟอร์นันโดห้า wicket เสียหนึ่งร้อยหนึ่งคะแนนก็เลยไม่ แย่เกินไปนะครับ แต่ศรีลังกาลงมาตีเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบออกสี่แล้วนะครับเอ่อ ผลงานของศรีลังกาก็ดิมุตคารู คารุนารัตนะครับเก้าสิบเอ็ดยังไม่ออกนะครับลาฮิรูทิริมันสามสิบเอ็ดนะครับก็ดิมุตเนี่ยน่าจะต้องนำศรีลังกาไปในช่วงนี้อยู่นะครับก็สกอร์เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดและหนึ่งร้อยห้าสิบออกสี่แอฟริกาใต้สามร้อยสองศรีลังกานำอยู่ห้านำห้าแต้มแล้วนะครับแต่ว่า เหลืออีกแค่หก wicket ในมือนะครับดังนั้นแอฟริกาใต้ยังถือตั๋วอยู่นะครับในตอนนี้นะครับ เอาเทนนิสกันบ้างนะครับ เทนนิส เอ ที พี ครับนะครับที่เตรียมพร้อมจะแข่งขัน หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์นี้ที่เมลเบิร์นนะครับแล้วก็เดี๋ยว Aussie Open เดี๋ยวตามมานะครับก็สิบสองประเทศนะครับมาแข่งในปีนี้เดี๋ยวไปรีวิวตอนนั้นแต่ว่านำโดยโยโควิชและนาดาลที่มาแข่งขันแน่นอนนะครับสตาร์คนอื่นนะครับก็มีทั้งโดมินิกทีม ดานิลเมดเวเดฟ สเตฟานอสซิซิปาส อเล็กซานเดอร์ซเวเรฟนะครับที่มาแข่งใน รายการนี้ เอ ที พี ครับนะครับแต่ว่า แน่นอนว่า ดาราเยอะแน่นอนในรายการนี้ก่อนถึง Aussie Open นะครับ ข่าวฝั่ง ยุโรปหมดแล้วนะครับเมืองไทยหมดแล้วไปคุยกันที่ฝั่งอเมริกากันบ้างนะครับเราไปกันที่เอ็ดมอนตันนะครับโดยที่ มีการแข่งขัน ฮอกกี้น้ำแข็งเยาวชนโลกอยู่ในตอนนี้นะครับเอาสรุปคู่แรกมาก่อนนะครับก็คือแคนาดากับรัสเซียนะครับที่ เล่นกันไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็แคนาดารัสเซียอย่างที่ว่าแคนาดาชนะห้าประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่ นำเร็วด้วยอเล็กซ์นิวฮูกยิงประตูได้ก่อนที่เดวอนลีวายจะทำได้อีกหนึ่ง clean sheet นะครับก็เป็นประตูที่น่ากลัวมากๆครับ คนที่ยิงได้เหมือนกันคอนนอร์แม็กไมเคิลโคเปอร์เฟตติแบรดเดนชไนเดอร์นะครับ แล้วก็เออโกรัสเซียยาโรสลาฟอาสคารอฟนะครับก็เป็นเกมที่ เออเขาอยากจะลืมไปซะมากกว่านะครับหลังจากแคนาดาชนะไปได้นะครับ ก็เข้าชิงไปแล้วหนึ่งทีมนะครับสำหรับทีมแคนาดาปีนี้เสื้อสวยผมชอบนะครับอีกเกมหนึ่งเนี่ยเป็นเกมระหว่างฟินแลนด์กับสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งขณะ เอ่ออัดเทปอยู่นะครับตอนนี้เสมอกันอยู่สามประตูต่อสามนะครับ เอ่อเหลืออีกประมาณ สองถึงสาม นาทีเนี่ยซึ่ง เดี๋ยวผมจะอัปเดตสกอร์ให้ที่ด้านล่างนะครับด้านล่างน่าจะ เป็นตอนที่ทราบแล้วว่าผลจบอย่างไรนะครับ ก็อเมริกากับฟินแลนด์เนี่ยในช่วงแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง สหรัฐมายิงสองประตูฟินแลนด์ยิงกลับสองประตูเสมอ สามสาม นะครับแต่ตอนนี้ไปฟังข่าวอื่นก่อนนะครับ ในส่วนของ เอ็น เอฟ แอล นะครับก็วันจันทร์วันเชือดนะครับสำหรับ หลายทีม นะครับวันจันทร์หลังปิดฤดูกาลจริงๆเจสนี่เชือดทิ้งไปก่อนแล้วอดัมเกตส์นะครับคราวนี้ก็เป็นตาของแจ็คสันวิลจากัวสและ แอล เอ Chargers บ้างนะครับ ก็เออโดมาโรนของแจ็คสันวิลจากัวสนะครับนำจากัวสไปรอบชิงแชมป์สายปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแอนโทนีลินของ Chargers ก็โดนเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาโรนนะครับ ก็สถิติอย่างที่ว่านะครับชนะหนึ่งแพ้สิบห้านะครับก็ถือดาวอันดับหนึ่งไว้แต่เขาไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับ เกตส์ก็ชนะสองแพ้สิบสี่ครับก็ไปเช่นกันลินจริงๆก็ชนะสิบหกแพ้ยี่สิบในสองฤดูกาลแต่ว่าเออหัวหน้าเออเจ้าของดีนสปานอสน่าจะไม่พอใจก็เลยปลดทิ้งนะครับ แล้วก็เออคนหนึ่งที่เดินลงไปเอง จอห์นเอลเวย์นะครับเดินออกจากตำแหน่ง จี เอ็ม แล้วอย่างแต่ยังเป็นประธานการบริหารฟุตบอลอยู่นะครับก็ไม่ไหวจริงๆนะครับสำหรับบรองโคสที่ไม่ได้ไปเพลย์ออฟอีกเลยตั้งแต่เพตันแมนนิงเลิกเล่นนะครับ มีเชื่อตัวเองก็มานะครับในใน เอ็น เอฟ แอล นะครับ ในส่วนของ บาสเกตบอลมหาวิทยาลัยกันบ้างนะครับก็ March Madness ปีนี้จะเล่นในอินเดียนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไม่ขยายไปเมืองอื่นๆก็เกมส่วนใหญ่จะอยู่ในอินเดียนาโพลิส นะครับซึ่งวางแผนไว้แล้วว่าจะเป็นรอบชิงปีนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็จะกระจายกระจายไปทั่วอินเดียนานะครับก็แน่นอนหกสิบแปดทีมหกสิบเจ็ดเกม แพ้เกมเดียวจอดนะครับสำหรับ March Madness ก็แน่นอนมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียเป็นแชมป์เก่าในปีสองปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วไม่มีการแข่งขันก็จะค่อยๆอัปเดตให้ทราบนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับสิ่งที่ต้องพูดถึงก็คืออันดับของบาสเกตบอลมหาวิทยาลัยกอนซาก้ากับเบเลอร์ยังยืนอยู่สองอันดับแรกในตอนนี้นะครับ ก็ก็ยังมีคนเชื่อมั่นอยู่เอาเข้าจริงแต่ว่ามหาวิทยาลัยที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือเท็กซัสนะครับขึ้นจากอันดับสิบเก้ามาอยู่อันดับสี่ในตอนนี้นะครับ มิชิแกนก็น่าพอใจเช่นกันนะครับหลังจากชนะหมดเลยทั้งเก้าเกมในฤดูกาลนี้ตอนนี้กระโดดขึ้นมาท็อปสิบแล้ว นะครับ ที่ขึ้นมาอย่าง ที่ขึ้นมาตอนนี้นะครับเอ่อ เคลมสันนี่ก็ขึ้นมาถึงอันดับสิบเก้าแล้วนะครับก็แม้ทีมฟุตบอลจะตกรอบไปก่อนหน้านี้นะครับที่หายไป Northwestern กับ Ohio State อันนี้เดินออกไปก่อนนะครับดูได้กลับมาไหมนะครับ สำหรับ อันดับ อื่นๆนะครับ วิลลาโนวาอยู่อันดับสามนะครับเท็กซัสไปแล้วอันดับสี่ไอโอวาอันดับห้าแคนซัสอันดับหกคลีตันอันดับเจ็ดวิสคอนซินอันดับแปดเทนเนสซีอันดับเก้ามิชิแกนอย่างว่าอันดับสิบ นะครับก็ติดตามต่อไปอย่างกอนซาก้ากับเบเลอร์นี่ก็ชนะทุกเกมนะครับกอนซาก้าชนะสิบแพ้ศูนย์เบเลอร์ชนะเก้าแพ้ศูนย์นะครับติดตามต่อไปนะครับ นี่คือทั้งหมดของข่าววันนี้นะครับอย่าลืมว่าฮอกกี้เยาวชนโลกเดี๋ยวผลอเมริกากับฟินแลนด์เดี๋ยวผมลงไว้ข้างล่างนะครับพอดีผมต้องปิด ข่าวก่อนนะครับ แล้วก็ ในเพจ เอ็น เอช แอล Thailand นะครับเดี๋ยวผมรีวิวรอบชิงให้อีกทีตอน บ่าย นะครับแต่คิดว่าหลายคนน่าจะไปดูที่ เอ็น เอช แอล Thailand ซะมากกว่าแต่โชคดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับ